สวัสดีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเข้าสู่แบบฝึกหัดวิทย์เลยนะลูกนะ มันจะได้จบบทสักทีเราจะได้ติวนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการวัดและการใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์ เด็กๆรู้ไหมคะว่า การใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เราทราบค่าของสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย สมัยก่อนไม่มีตัวเลขใช่ไหมคะ การนับของคนสมัยโบราณจะใช้ก้อนหินนะคะ อย่างเช่นเขาปล่อยสัตว์ออกจากคอก สัตว์เดินออกหนึ่งตัวเขาก็จะจับก้อนหินมาวางหนึ่งก้อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือการใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เราทราบค่าของสิ่งต่างๆ เดี๋ยวเราเปิดแบบฝึกหัดของเราหน้าที่ 11 ก่อนนะคะ เราไปดูว่าการวัดมีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวคุณครูแชร์งานให้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ การวัดและการใช้จำนวนของนักวิทยาศาสตร์ เด็กๆรู้แล้วว่าคนสมัยโบราณมีการนับอย่างไรนะคะ อาจจะยังไม่มีภาษาพูดเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่ไหมคะ นับโดยการใช้สิ่งของแทนจำนวนของสิ่งเหล่านั้นนะคะ เราไปดูว่าการวัดมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ข้อที่1เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ไหมมีใช่ไหมทำให้เราทราบค่าของสิ่งต่างๆนี่เห็นไหมคะ อย่างเช่น การที่เราวัดน้ำหนักส่วนสูง ก็จะทำให้เราทราบว่าเราสูงเท่าไหร่ เราหนักเท่าไหร่อย่างนี้ใช่หรือไม่ ไปดูค่ะ การใช้จำนวน การใช้จำนวนมีประโยชน์อย่างไร มีไหมคะลูก การใช้จำนวน มีสิคะทำไมจะไม่มีประโยชน์นะคะ การใช้จำนวนทำให้เราทราบค่าและสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้เรามีเงินในกระเป๋ากี่บาท เราก็ต้องใช้การนับใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้วว่าการนับนะคะมีประโยชน์ การนับการวัดการวัดอย่างเช่นเราวัดอะไรได้บ้าง วัดอุณหภูมิเราก็จะทราบค่าว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ใช่ไหมคะ วัดความสูงเราก็จะรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่ใช่ไหม โอเคนะคะ ทีนี้เปิดไปเลยค่ะ กิจกรรมที่ 2.1 การวัดทำได้อย่างไรนะคะ การวัดทำได้อย่างไร เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำคลิป ทำแบบฝึกหัด หน้าถัดไปนะคะครูจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอค่ะ เป็นการทดลองนะคะในเรื่องของการวัด เดี๋ยวครูออกจากหน้าจอนี้เลยนะคะ กิจกรรมที่ 2.1 นะคะ การวัดทำได้อย่างไร อันนี้เป็นการทดลองของทางสสวทนะคะ ในหนังสือเล่มที่เราเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการวัดทำได้อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบครูวันชัยและก็ทอสครับ
สวัสดีครับ โอ้โห บนโต๊ะคุณครูมีส้มด้วย แล้วในขวดใบนั้นคืออะไรอะครับ
ขวดใบนี้เหรอครับ ข้างในบรรจุสบู่เหลวครับ ครูเอาไว้ล้างมือครับ
แบ่งให้ผมใช้ด้วยได้ไหมครับ
ได้สิทอสทอสอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ขอนิดเดียวพอครับ
ครูไม่รู้เลยว่านิดเดียวเท่าไหร่ เอางี้ ครูมีบีกเกอร์ และก็
เด็กๆเห็นบิ๊กเกอร์ไหมลูกที่ครูเขาถืออยู่นี่คือบิ๊กเกอร์ขนาดจิ๋วนะคะ ปริมาณมันก็จะเล็กลงค่ะ
กระบอกตวง ทอสเลือกใช้เลยครับ
กระบอกตวงก็เป็นแท่งยาวนะคะ จะมีจำนวนขีดอยู่ในนั้นบอกปริมาตรบอกสามารถบอกปริมาตรของสารได้ในห้องวิทยาศาสตร์อุปกรณ์ทุกอย่างจะทำมาจากแก้วรู้ไหมคะว่าทำไมต้องทำมาจากแก้วก็เพราะว่าแก้วมันไม่ดูดสีดูดกลิ่นถึงเราจะใส่สารเคมีสารเคมีก็จะไม่ติดค้างกับสิ่งกับแก้วนะลูกนะเราล้างออกแล้วเราสามารถมาใส่อาหารก็ได้ไม่มีผลใดๆนะคะเพราะมันไม่ดูดกลิ่นดูดสีค่ะ
ว่าจะเอาไหนตวงสบู่เหลว แล้วบอกครูด้วยว่าเอาไปเท่าไหร่นะครับ
ทอดใช้ไม่เป็นเลยอะครับ เพื่อนๆช่วยทอดหน่อยสิครับ
เอาเหรอ เอาละแล้วนักเรียนล่ะครับ รู้จักอุปกรณ์นี้ไหม และจะใช้อุปกรณ์นี้อย่างไรนะครับ จะเลือกใช้อุปกรณ์อะไรมาใช้ในการตวงสบู่เหลว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมนี้กันครับ เรามาดูกันดีกว่าครับในกิจกรรมที่ 2.1 การวัดทำได้อย่างไรนะครับ ให้นักเรียนอ่านทำเป็นคิดเป็นนะครับ แล้วตอบครูให้ได้นะครับว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนอธิบายทักษะการวัดในการหามวลและปริมาตรของวัตถุนั่นเองครับ
จุดประสงค์นะคะเด็กๆเขียนลงไปในแบบฝึกของเราหน้าที่ 12 ค่ะ จุดประสงค์ ทำกิจกรรมนี้เพื่อในหนังสือมีให้แล้วใช่ไหมทำกิจกรรมนี้เพื่อเราก็เขียนต่อไปเลยค่ะว่าเพื่ออะไรก็คืออธิบายทักษะการวัดนะคะเขียนลงไปค่ะลูกอธิบายทักษะการวัดในการหามวลและปริมาตรของวัตถุ เจอยังคะเจอยังนะ12นะคะในจุดประสงค์ของกิจกรรมมันเขียนไว้แล้วว่ากิจกรรมนี้เพื่อเด็กๆก็ต่อด้วยอธิบายทักษะการวัดในการหามวลและปริมาตรของวัตถุนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะลูกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ
ต่อมาเรามาดูรายการวัสดุอุปกรณ์ในหัวข้อสิ่งที่ต้องใช้ดีกว่าครับ รายการวัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ครับ
สำหรับการทดลองวันนี้นะคะเราจะนำอะไรคะลูกเราจะนำเครื่องชั่ง แบบคานนะคะเครื่องชั่งแบบคานแล้วก็ส้ม น้ำสีนะคะเราจะมาชั่งส้มก่อนอันดับแรกค่ะเราไปดูต่อนะคะ
ต่อมาเรามาดูวิธีทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรกันดีกว่าครับ ทอสครับ ทำอย่างไรในกิจกรรมนี้มีกี่ตอนครับ
2 ตอนครับ
เก่งมากเลยทอส สำหรับในช่วงนี้นะครับครูจะให้พวกเราทำกิจกรรมในตอนที่1ก่อนนะครับก่อนอื่นให้นักเรียนไปอ่านวิธีทำกิจกรรมนะครับให้เข้าใจถ้านักเรียนอ่านไม่ทันนะครับให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับหลังจากที่ อ่านจบแล้วก็ให้กดเล่นวิดีโอต่อไปนะครับหลังจากนั้นเราจะมาอภิปรายร่วมกันเกี่ยวกับวิธีทำกิจกรรมด้วยกันครับ ในทำอย่างไรข้อที่1นักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ถูกต้องครับ นักเรียนต้องสังเกตแล้วก็อภิปรายว่ามวลของผลไม้เป็นเท่าใดเมื่อวางบนมือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็บันทึกผลครับ ผลไม้ที่เราจะทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือส้มครับ นักเรียนคิดว่าส้มที่อยู่ในมือครูผลนี้นะครับน่าจะมีมวลเท่าไหร่ครับ
ดับแรกขั้นตอนการทดลองนะคะเราจะนำผลไม้นะคะ มา ถือไว้ในมือก่อนแล้วเราจะประมาณว่าผลไม้ที่อยู่ในมือเราอ่ะหนักประมาณเท่าไหร่นะคะเราจะใช้เป็นขีดก็ได้เป็นขีดเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมนี่คือหน่วยของการชั่งเด็กๆลองนี้สิคะผลไม้ที่อยู่ในมือส้มหนึ่งผลน่ะเด็กๆคิดว่ามันจะมีกี่กรัมคะ มันจะประมาณกี่กรัมเด็กๆเขียนลงไปได้เลยเป็นการคาดคะเนหรือการเดานั่นเองนั่นก็คือการตั้งสมมุติฐานของเราค่ะ คือการเดาค่ะว่าผลไม้ที่เราถืออยู่เนี่ยมันหนักกี่ขีดหรือกี่กรัมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตรวจสอบสมมุติฐานโดยการนำไปทดลองโดยการเอาไปวางบนตาชั่งใช่ไหมคะลูกมาดูต่อนะคะ
และทอสล่ะครับ
น่าจะสัก50 กรัมครับ
ส่
เอาเด็กๆบันทึกผลตามทอสก็ได้ผลไม้ที่เขาเห็นเนี่ยน่าจะประมาณ50กรัมค่ะเขียนเลข50ลงไปนะคะในผลการบันทึกกิจกรรมค่ะลูกเขียนเลข50กรัมลงไปเขียนคำว่ากรัมออกไหมคะกอไก่รอเรือไม่หันอากาศมอม้าค่ะ50กรัมนะคะทอสประเมินว่าจากดูด้วยสายตาการคาดคะเนด้วยสายตาทอสบอกว่าส้มที่เขาถืออยู่ในมือจะมีน้ำหนักประมาณ50กรัมค่ะ
วนครูคิดว่าผลส้มผลนี้นะครับ มันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย มันน่าจะมีมวล100 กรัมครับ แต่เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าส้มผลนี้จริงๆแล้วนะมันมีมวลเท่าไหร่
อ๋อ เราต้องเอาไปชั่ง
เก่งมากเลยทอสถูกต้องครับ ถ้าเราอยากรู้มวลของส้มผลนี้นะครับ เราก็ควรจะเอาไปชั่งนะครับ เครื่องมืออะไรที่จะใช้ชั่งมวลของส้มนะครับ วันนี้ครูก็มีเครื่องชั่งมาให้พวกเราได้สังเกตและก็เรียนรู้นะครับ นั่นก็คือเครื่องชั่งแบบคานสามแขน
เด็กๆดูค่ะ นี่คือเครื่องชั่งนะคะ ส่วนใหญ่ในห้องวิทยาศาสตร์จะใช้เครื่องชั่งนี้เขาเรียกว่าเครื่องชั่งแบบคานสามแขน การชั่งทำยังไงคะลูก เราจะเอาวัตถุวางบนจานนี้นะคะ แล้วเราจะทำการเลื่อนลูกตุ้มที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ชั่งมันอยู่ในขีดเห็นไหมคะ เห็นขีดตรงนี้ไหมให้มันตรงกับขีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการชั่งค่ะ
มีส่วนประกอบเยอะจังครับ เอ๊ะ จานกลมๆนั่นเขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
อันนี้นะเหรอ นั่นนะสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอางี้ดีกว่าครับนักเรียน เรามาเรียนไปพร้อมๆกันดีกว่าครับว่าเครื่องชั่งแบบคานสามแขนมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
เด็กๆเห็นตาชั่งนี้ไหมคะลูก ดูนะคะ มันจะมีหน่วยเป็นกรัม เป็นกรัมเริ่มจาก1ถึง10 กรัม แล้วก็มีเริ่มจาก50 กรัมนะคะ มีหน่วยเป็น กรัม แล้วก็เป็นกิโลกรัมค่ะ เรารู้ส่วนต่างๆของชั่งแล้วเราเอาผลไม้ขึ้นตาชั่งเลยค่ะ ทีนี้เราจะนำ ส้มขึ้นตาชั่งเลยนะคะ เรานำชั่งเราเห็นไหมคะ เรานำผลส้มขึ้นตาชั่งแล้วเราก็จะมาเลื่อนลูกตุ้มต่างๆเหล่านี้ค่ะ เลื่อนสเกลบอกน้ำหนักนะคะ เห็นไหม ส้ม เด็กๆเห็นไหมคะเรา ดูต่อค่ะ เห็นไหมแสดงว่าส้มลูกนี้หนักกี่กรัมคะ 85.3 กรัมค่ะบันทึกผลลงไปลูกทันไหมคะ ส้มนี้หนักประมาณ 85.3 กรัมค่ะจากที่ทอสคำนวณไว้ว่า50 กรัมใช่ไหมลูกแสดงว่าทอส ผลของทอสใกล้เคียงไหมอ่ะก็ใกล้เคียงอยู่นะคะมีค่าประมาณใกล้เคียงอยู่ทอสบอกว่าผลไม้นี้มีมวล50 กรัมใช่ไหมลูกแต่ชั่งได้จริงก็คือ 85.3 กรัมค่ะบันทึกผลลงไปลูกผลไม้มีมวลนะคะ เสร็จแล้วนะคะกิจกรรมการทดลองตอนที่1ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมการทดลองตอนที่2กันเลยค่ะ กิจกรรมการทดลองการที่2ตอนที่2เราจะวัดค่าของของเหลวนะคะโดยใช้เครื่องมือในการตวงมีบีกเกอร์มีบีกเกอร์กับกระบอกตวงค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทดลองขั้นที่2 เลยนะคะ
พวกเราอ่านสักครู่นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตนเองก่อนนะครับ ถ้านักเรียนอ่านไม่ทันนะครับให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่อ่านจบแล้วค่อยกดเล่นต่อนะครับ หลังจากนั้นเรามาพูดคุยกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับ นักเรียนอ่านจบแล้วใช่ไหมครับ ทำอย่างไรข้อที่1นักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ทอดละครับ
สังเกตบีกเกอร์และกระบอกตวง อภิปรายวิธีการใช้และนำเสนอครับ
ถูกต้องครับทอส เราต้องสังเกตบีกเกอร์และกระบอกตวงนะครับ หลังจากนั้นก็อภิปรายวิธีใช้บีกเกอร์และกระบอกตวงครับ แล้วบีกเกอร์และกระบอกตวงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาดูกันดีกว่าครับ บนหน้าจอนะครับอันนี้ก็คือบีกเกอร์ครับ
อันนี้คือรูปร่างของบีกเกอร์นะลูกบีกเกอร์เห็นไหมคะมันจะมีสเกลบอกจำนวนนะคะเป็นหน่วยมิลลิกรัมนะคะเป็นหน่วยมิลลิกรัมเห็นไหมลูก เห็นไหมคะนี่ตามขีดตรงนี้นะลูกเขาเรียกว่าบีกเกอร์เห็นไหมลูกนี่คือบีกเกอร์นะในห้องทดลองวิทยาศาสตร์เด็กๆบางคนคงเข้าไปใช้แล้ว
ต่อมากระบอกตวง
กระบอกตวงค่ะนี่คือลักษณะของกระบอกตวงยาวๆสูงๆแบบนี้ฐานตั้งทุกอย่างทำมาจากแก้วหมดเลยนะคะเห็นไหมมีสเกลบอกปริมาตรใช้ตวงของเหลวนะคะลูกเราจะเอาก้อนหินลงไปตวงได้ไหมไม่ได้ก้อนหินหาโดยการชั่งนะคะ ถ้าเป็นของเหลวเราจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการตวงค่ะไปดูผลการทดลองเลยค่ะนี่นะคะมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมค่ะกระบอกตวงเห็นไหมวันนี้เราจะใช้สองอย่างนี้ในการทดลองในการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ ดูนะคะ หน่วยการตวงก็คือมิลลิกรัม 1 มิลลิกรัมเท่ากับลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลูกบาศก์เซนติเมตรมีตัวย่อว่า cc มาจากคำว่า cubic centimeters นั่นเองครับ เอาละครับ ถ้าดูจากลักษณะของทั้งบีกเกอร์และก็กระบอกตวงนะครับ นักเรียนคิดว่า อุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เด็กๆรู้ไหมว่าบีกเกอร์กับกระบอกตวงเอาไว้ทำอะไรคะลูก เอาไว้หาปริมาตรของของเหลวใช่ไหมคะ เอาไว้หาปริมาตรของของเหลวนะคะลูก ไม่งงนะ ของเหลวทุกอย่างเราจะวัดค่าหรือบอกจำนวนได้โดยการใช้กระบอกตวงบีกเกอร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อุปกรณ์การทดลองวันนี้นะคะ เด็กๆดูค่ะ ในหนังสือเรียนเรามีในหนังสือเรียนเปิดหนังสือเรียนประกอบนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อเลยค่ะ
ครับ ทำอย่างไรข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 นักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ลองสรุปให้คุณครูฟังหน่อยครับ
ดูนะคะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมก็คืออธิบายว่าอุปกรณ์ใดบ้าง ตวงน้ำสีปริมาณ 20 และ 17 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะอะไรบ้างที่มันตวงได้นะคะลูกเดี๋ยวเราไปดู การตวงนะคะ เห็นไหมเขาจะเทน้ำสีลงไปเลยค่ะ วิธีการทดลองเทน้ำสีลงไปเห็นไหมลูกเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็ตวงได้ อันนี้ก็ตวงได้นะคะ ก็คือน้ำสีอันนี้ดูค่ะในกระบอกตวง 20 ปริมาณ 20 มิลลิกรัมนะคะ 20 มิลลิกรัมนะคะ 20 มิลลิกรัม เด็กๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่แบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ เข้าสู่แบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ เดี๋ยวครูแชร์แบบฝึกหัดของเราต่อเลยค่ะ
อืม
ดูนะคะ หน้าถัดไปเลยค่ะ
บิดอน
โอเคค่ะ ดูแบบฝึกหัดของเราเลย
นภา นภา
ดูนะคะ หน้าถัดไปแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะลูก เห็นไหมกิจกรรมที่ 2.1 การวัดทำได้อย่างไรคะลูกการวัดทำได้อย่างไรนะคะ ไปดูจุดประสงค์ค่ะ อธิบายทักษะในการวัด และการหามวลของวัตถุค่ะ เขียนลงไปค่ะลูกอธิบายทักษะในการวัด แล้วก็หามวลของวัตถุนะคะ โอเคไหมเอ่ย โอเคนะ เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูค่ะ ผลไม้ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมใช่ไหมคะ เมื่อกี้จากกิจกรรมทดลอง เราเขียนลงไปแล้วว่าทอสคำนวณได้50กรัมค่ะ หน่วยตรงนี้เราใส่เราไม่ต้องมาใส่ตามนี้นะคะ ใส่เลย50กรัมค่ะลูก ใส่ลงไปเลยนะคะ50กรัม อันนี้ก็คือ 85.3 ใช่ไหมลูก 85.3 85 85.3 กรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะลูกใส่แล้วนะคะ ใส่แล้วนะคะ ใส่เป็นตัวเลขค่ะลูกใส่เป็นตัวเลข โอเคนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เราไม่ต้องมาเขียนตามนี้เราเขียน50กรัมค่ะ ช่องแรก50กรัม ช่องที่2เขียน 85.3 กรัมค่ะ 85.3 กรัมนะคะ ต่อไปเลยค่ะหน้าถัดไป อธิบายการวัดนะคะ ตอนที่2ดูเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยหน้านี้ให้เลยค่ะ อธิบายทักษะในการวัดนะคะ และการหาปริมาตรของของเหลวนะคะลูก อันนี้เราใช้ปริมาตรของน้ำสี 20 กรัมเราวัดได้ 17 กรัมก็วัดได้เอาบันทึกผลลงไปตามนี้เลยนะคะ ไม่งงนะคะลูก เดี๋ยวสำหรับชั่วโมงนี้ เราจะเอาไว้เท่านี้นะคะ โอเคไหมลูก ชั่วโมงนี้เราจะเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อในชั่วโมงหน้ากันนะคะ งั้นชั่วโมงนี้ครู เอาไว้แค่นี้นะคะ